สวัสดีครับนี่ก็เป็นงานเรียงหินนะครับตีแนวนะครับโดยเป็นหิน ส้มนะครับ ครับโดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับสนใจติดต่อสอบถามครับที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับช่างนุพัทยาครับ เป็นวิธีการทำนะครับ สนใจติดต่อสอบถามนะครับที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับช่างนุพัทยานะครับ ครับขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับช่างนุพัทยาครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ